สนับสนุนโดย Tesco Lotus รูมอส Plus สวิตไฟ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟูตราสันไลฟ์ กลับเข้าสู่ The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะภารกิจติดโบครับ ซึ่งตอนนี้เรายังอยู่ในช่วงคุยติดโบกับคุณพ่อแห่งยุค ซึ่งตอนนี้เราจะบุกไปคุยกับคุณแม่ของคุณอั๋นซึ่งเป็นต้นตำรับการเลี้ยงลูก เขาจะมีเคล็ดลับอะไรไปชมพร้อม ๆ กันเลยครับ
เอ้ามาเบรกนี้ขอไปบุกแบบว่า
อืม
ห้องข้างในสักนิดหนึ่งได้ไหมคะเมื่อกี้มาแล้วก็คือแบบน้องพอยังหลับอยู่แต่ก็อาจจะอยากเจอบ้างแล้วอยากเจอคุณแม่พี่ด้วย
คือคือถ้ามาบางช่วงเวลาเขาก็จะหลับอะแล้วพอหลับเราก็ไม่อยากปลุกพอพอเขาปลุกในช่วงที่เขานอนไม่พอนะเขาจะหงุดหงิด
อืม
อืมนี่คือความเป็นเด็ก
ใช่อันนี้คือเรื่องปกติ
อืม แล้วหงุดหงิดทีหงุดหงิดยาวเลยอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาเราไม่ให้เขาหงุดหงิด
เราไปแอบส่องไปแอบส่อง
ได้คุณแม่อยู่ไหมคะ
อยู่นะ
คุณแม่อยู่ด้วยนะเดี๋ยวไปเจอคุณแม่พี่อ่านกันด้วยนะคะ
เนี่ย เนี่ยเขาแอบนี่
อ่ะคุณแม่อยู่ข้างใน
แล้ว แล้ว แอบเข้าไปดูกันแบบเงียบๆแป๊บหนึ่งแล้วกันตามมาตามมาได้ ตามมาได้นะ
โถลูกหลับปุ๋ยเลยคุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โถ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 เดี๋ยวหนูมา
เราเคลื่อนขบวนไปห้องนู้นกันดีกว่าไหม
ใช่เราไปคุยข้างนอกดีกว่าเนาะ น้องพอยังหลับอยู่ต้องขออนุญาตออกมาคุยกันข้างนอกดีกว่าน้องมามีเนาะ
จริงๆปกติเต็มที่เขาก็ใกล้ๆแล้วเนี่ยประมาณห้าโมงห้าโมงนิดๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ตื่นละ
เนี่ยเราดูสิแต่เราแต่เราจะปลุกเลยก็ไม่ได้เดี๋ยวหงุดหงิดนะ ให้น้องนอนแบบเต็มที่ดีกว่า
no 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 อย่าอย่าคุณย่าไม่ยอมหรอก
ใช่ไหมคะคนนี้ท่าทางจะหลงหลานแล้วหวงหลาน
ไม่มี
โอ้
น่าดูใช่ปะคะคุณแม่
ใช่ใช่ใช่
เห็นป่ะยอมรับเต็มปากเต็มคำยังไม่อยู่
ระหว่างเลี้ยงน้องพอลกับเลี้ยงพี่อั๋นต่างกันไหมคะคุณแม่
มันต่างกันไหมเหรอฮะแหมสมัยสมัยเลี้ยงพี่อั๋นพี่อั๋นเขาก็ดูแลง่ายนะเลี้ยงง่ายเพราะสมัยนั้นเราก็ต้องทำงาน ไม่ไม่เหมือนเดี๋ยวนี้พอมีอายุมากขึ้นมันเหมือนว่างแล้วได้เวลาอยู่กับหลานเนี่ยมันได้เห็นมุกเมนต์เห็นอะไรมันมีความสุขมาก
อย่างนี้ค่ะรอบก่อนเนี่ยน้องเชียร์มาที่บ้านนี้แต่รถเมย์ไม่ได้มาคุณแม่
ครับ อืม
ใช่ใช่
ขออนุญาตแอบไปเดินดูฝั่งนู้นแป๊บหนึ่งได้ไหมคะ
โอ้ยตามสบายเลยค่ะ
เนาะบ้านใหญ่อ่ะขอไปเดินดูมุมอื่นๆนิดนึง
ฝั่งนู้นจะเป็นคนละอารมณ์เลยราวกับเข้าไปสู่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติเชิญไปไปไปเดี๋ยวพาไป
จริงเหรอ ไปไปไป
ไป
คุณแม่ไปค่ะ จริงๆเรียกว่าครอบครัวนี้ก็อยู่ดูแลกันเรียกว่ากลมเกลียวแหละดูแลกันไปดูแลกันมาอย่างสมัยก่อนคุณแม่ดูแลพี่อั๋นมาแบบตลอดและ
ใช่
ทุกวันนี้อย่างพี่อั๋นยังไงบ้างคะ
จริงๆเขาเป็นคนที่ดูแลตัวเองมากๆจนหลายๆครั้งกลายเป็นว่าเราเราเพลินเพลินด้วยความที่เราสบายใจจนลืมดูแล เขาด้วยความที่เขายังยังสวยแบบนี้นี่ขอชมแม่ตัวเองนะ
คุณแม่ หนูชมให้ค่ะ
จริงๆ
คุณแม่เชงกระเดะมากเดี๋ยวใช้คำว่าเชงกระเดะ
เจ๊ก็ได้
คุณแม่แบบว่าผิวพรรณรูปร่างดูแลแบบ
คือปกติแล้วคุณแม่จะไม่ยอมให้พูดอายุแต่พี่อันอยากจะบอกว่าจริงๆมันควรจะภูมิใจว่าแบบจะเรียกว่าจะแตะเลขแปดแล้วอะ
จริงเหรอคุณแม่
กำลังจะเจ็ดสิบเก้า
ขอเคล็ดลับแล้วล่ะค่ะจริงๆ
แต่คือ นึกออกปะพอพอเราลืมคิดถึงอายุเพราะเราเห็นเขาแล้วเขาอยู่อย่างนี้ตลอดอย่างหนึ่งซึ่งอยากจะบอกทุกคนว่าลองสังเกตกันก็คือบางทีผู้ใหญ่ในบ้านเป็นอะไรบางทีไม่พูดพอเรารู้แล้วว่าร่างกายเขาไม่เหมือนเดิมเขาเริ่มรู้สึกตามแบบเนี่ยขยับเนื้อขยับตัวแล้วมันไม่ไม่ไม่ค่อยสบายเหมือนเดิมก็เลยชวนกันว่าถ้างั้นไปเจอผู้เชี่ยวชาญกันดีกว่าให้เขาลองตรวจดูซิให้เขาช่วยดูหน่อยซิว่ามันเป็นอะไรยังไงได้บ้างในที่สุดวันนั้นเนี่ยผู้เชี่ยวชาญเขาก็แนะนำว่าเราจะต้องใส่ใจสุขภาพอะไรยังไงบ้างกับเรื่องนี้กับเรื่องที่บอกว่าคอลลาเจนในข้อเสื่อมตามวัยแบบนี้นะครับพอผู้เชี่ยวชาญแนะนำเราก็วางใจไปส่วนหนึ่งแล้วแต่ตัวเองก็ยังกลับมาทำการบ้านซ้ำเข้าไปอีกแต่สุดท้ายแล้วเชื่อป่ะว่า ผมเลือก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 คัดออกคัดออกเหมือนประกวดนางงามตัวเดียวที่เข้ารอบสุดท้ายกลายเป็นตัวเดียวกันกับที่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำก็คือ ซี ซี Calcium Collagen ตัวนี้ลองกับตัวเองก่อนทานมาอย่างต่อเนื่องแล้วเรารู้สึกว่าเรา happy กับมันนะครับก็เลยให้คุณพ่อกับคุณแม่ทานเป็นประจำทุกวันด้วยแล้วเขาทานครั้งแรกนะเขาแบบนี่ถามจริงๆทำไมมันอร่อยขนาดนี้เขาไม่เชื่อด้วยซ้ำว่ามันไม่มีน้ำตาล
เออทานง่ายทานง่าย
เพราะว่าเพราะว่ามันหวานนะฮะแต่ไม่มีน้ำตาลไม่มีคอเลสเตอรอลเพราะฉะนั้นใครที่กังวลเรื่องน้ำตาลใครที่กังวลเรื่องคอเลสเตอรอลต่างๆตัวนี้ผมว่าแบบจบเลยและที่สำคัญคือมันมีส่วนผสมของคอลลาเจน type ทู มีคอลลาเจนเปปไทด์มีแคลเซียมแลคเตตและแคลเซียม L-threonate และยังมีวิตามินซีและวิตามินดีรวมถึงส่วนประกอบอื่นๆอีกส่วนผสมอื่นๆอีกรวมสิบเอ็ดชนิดด้วยกันนะครับทั้งหมดอยู่บนกล่องแบบชัดเจนเลยหลังจากทานมาอย่างต่อเนื่องนะวันนี้คุณแม่น่าจะทานมาได้เป็นปีแล้วนะครับจากเดิมเนี่ยหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายสารพัดณตอนนี้ออกกำลังกายได้คือเขากลับมาวิ่งเล่นกับหลานวิ่งเล่นกับน้องพอได้นะครับตอนที่เขาเห็นคลิปตัวเขาเองวิ่งกับน้องพอเขายังแบบ ฉันวิ่งได้อย่างนี้เลยเหรอเพราะฉะนั้นบอกต่อด้วยความมั่นใจอยากให้ทุกคนใส่ใจ ตัวเองกันนะครับซื้อ ซี ซี Calcium Collagen เนี่ยสองกล่องปกติ สองพันสี่ร้อย บาทครับวันนี้พิเศษเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเฉพาะ ห้าสิบ ท่านแรกครับวันนี้อ่านแถมฟรีเพิ่มให้เลยทันทีอีกหนึ่งกล่องรวมเป็นสามกล่องยังไม่จบครับอันนี้แก้วคละสีนะครับอันนี้เก็บความร้อนเก็บความเย็นข้างในมีช้อนให้ด้วยนะครับรวมทั้งหมดสี่ชิ้นนี้สามกล่องบวกหนึ่งชิ้นเป็นสี่ชิ้นนะครับจ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับพี่อยากจะบอกว่าทุกครั้งที่เราเจอหน้ากันแบบนี้คุณต้องรีบให้เร็วที่สุดเพราะว่าเขาจำกัดแค่ห้าสิบท่านแรกเท่านั้นนี่คือโปรที่ดีที่สุดจริงๆหยิบโทรศัพท์อย่าลังเลเลยนะสองกล่อง สองพันสี่ร้อย บาทวันนี้พิเศษเพียง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทและห้าสิบท่านแรกแถมฟรีเพิ่มให้อีกหนึ่งกล่องรวมเป็นสามครับกับแก้วคละสีรวมสี่ชิ้นทั้งหมดนี้จ่ายแค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเก็บเงินปลายทางส่งฟรีรับของทั้งหมดถึงหน้าบ้านแล้วค่อยจ่ายเงินไม่ต้องโอนไม่ต้องวุ่นวายอะไรเลย ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม หรือ ไลน์ แอท ที เอส เอ็ม เก้าเก้า เอาชัดๆ ระดับนี้แล้วอ่ะไม่จำเป็นต้องโกหกเลยว่าทานจริงหรือเปล่ามามีทานจริงหรือเปล่า
ทานค่ะทาน
ทานจริง
ทานจริงๆค่ะ
อ่าอันนี้เชื่อได้เพราะเราก็รู้จักกับพี่อั๋น
ๆอ่าเพราะฉะนั้นรีบโทรมาเลยนี่คือโปรที่ดีจริงๆสองแถมหนึ่งรวมเป็นสามกล่องบวกกับอีกหนึ่งแก้วเชคเป็นแก้วคละสีแบบนี้นะครับเก็บความร้อนเก็บความเย็นได้ส่งตรงถึงบ้านคุณนะครับวันนี้คุณจ่ายแค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม หรือ ไลน์ แอท ที เอส เอ็ม เก้าเก้า ถ้าเรื่องข้อต้องคอลลาเจน Type ทู นะครับถ้าคอลลาเจน Type ทู นึกถึงนี่เลย ซี ซี แคลเซียมคอลลาเจนจำชื่อไม่ได้ยาวเกินไปสำหรับบางคนบอกว่าคอลลาเจนที่พี่อั๋นหรือครอบครัวพี่อั๋นหรือคุณแม่พี่อั๋นทานก็ได้ครับ
จากที่คุยกันมาทั้งหมดมัมมี่ขาอยากรู้มากเลยว่ากิจวัตรประจำวันนะวันนี้ที่มัมมี่ทำมีอะไรบ้างคะ
มีน้องพออยู่ก็ทำให้ได้มีการเคลื่อนไหวเยอะขึ้น
น่าจะต้องเคลื่อนไหวเนาะ
เพราะเขาชวนเล่นตลอดเวลาเขาบอกคุณย่ามาเล่นของเล่นกับน้องพ่ออย่างเงี้ย
ใช่ใช่ เล่นซ่อนหา เออเขาชอบเล่นซ่อนหาก็ต้องวิ่งตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดกับเขาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ไปรับส่งน้องพลอด้วยเหรอคะคุณแม่
มีโอกาสก็ไปค่ะเพราะบางวันบางวันคุณแม่เขาไม่ว่างก็จะ
แล้วไม่มีไปโสมๆนะจ๊ะเวลาจะไปทีนี้โอ้โห
ต้องสวย
แหม มันก็ตามปกติตามปกติชีวิต
<laughs> สวยเป็นปกติ
สวยเป็นปกติ
สวยจริงๆคุณแม่เขาเรียกว่าเป็นคนที่ดูแลกันและกันมาตลอดนะจากคุณแม่ดูแลพี่อั๋นนะวันนี้พี่อั๋นดูแลน้องพอลต่อ
อืม
ต่อเนื่องกันไปอะไรอย่างเงี้ยก็รอข่าวด
มันก็ happy อ่ะมันมันก็เมื่อคืนนี้ยังบอกเขาอยู่เลยว่ามันมีแบบมีความสุขจังเลยอยู่ดีก็พูดคำนี้กันนะคิดดูดิว่ามันมีความสุขจังบอกมีความสุขจังเลยอย่างเงี้ย
ี เราเข้าใจเราเข้าใจเพราะว่าเราเห็นพี่อั๋นมาเราเชื่อว่าเป็นแบบนั้นจริงๆวันนี้เลยแบบว่าเหมาะเหม็งที่เราจะมาติดโบให้กับครอบครัวของพี่อั๋นภูวนาถด้วยนี่เลยค่ะ ให้คุณแม่ด้วยนะคะ
โอเค
ค่ะขอบคุณค่ะขัอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร บขอบคุณครับ
ภารกิจติดโบของเราวันนี้เรียกว่าได้รู้เรื่องราวดีๆเนาะของครอบครัวของพี่อั๋นอีกมุมหนึ่งได้มีโอกาสคุยกับคุณแม่ด้วยได้เห็นแบบว่าน้องพอบ้างหลังจากที่บอกพี่อั๋นมาตลอดเวลาว่าขอเจอน้องได้ไหมยังไม่เคยได้เจอสักทีอะไรแบบอย่างนี้
มา มาทีไรตอนนี้เขาหลับพอดี
นั่นไงเห็นไหมนะเอาเป็นว่าสัปดาห์หน้ารถเมย์จะพาไปติดโบให้กับคนเจ๋งๆที่ไหนยังไงบ้างติดตามได้เลยค่ะ
ช่วงหน้าติดโบโอชา ที่จะพาไปอร่อยกับแฮมเบอร์เกอร์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย แถมมีเมนูเด็ดจากทางร้านมาแจกกันฟรีๆอีกด้วย ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ